ชูชี่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dad, happy birthday
Birthday
to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you เย
Happy birthday to you. เย้
้สุขสันต์วันเกิดค่ะ
อ่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะลูก
ลูกว่าเป่าเทียนค่ะ
อ่า
โอ้
อ่าไปเลยนะไปเลย
เป่าอีกสองอัน
อีกสองอัน อู้ใกล้ๆใกล้ๆไปใกล้
เป่าอีกเป่าใกล้ๆเป่าอีก
ๆอ่าเปล่า
เป่าทีละอัน ไปใกล้ๆโอ้อีกอันหนึ่ง
โอเคอันหนึ่ง
เป่า เย
เย้
้สุขสันต์วันเกิดค่ะ4 ขวบแล้ว
สุขภาพแข็งแรงนะลูก
ใช่ไหม
โอ้
วันเกิดใครวันนี้
เป็นเกิดมากค่ะ
วันเกิดน้องลูกว่าค่ะเสียงอ้อแอมากเลยไม่สบายใช่ไหม โอเค เย้
เย้ ลูกสาวสุดที่รัก
โอ้โหเค้กใครเนี่ย
ไม่ใช่หนังว่าค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่ใช่เป็นสีลงเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสีรุ้งเรนโบว์เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ โอเอโอเอเลยหัวอุ่น
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะถ่ายรูปไหม